item ที่ขาดไม่ได้ตอนนี้นะคะ ก็คือเครื่องกรองอากาศนั่นเอง ซึ่งบ้านของเราใช้ atmospheresky ค่ะ ข้อดีของตัวนี้นะคะก็คือสามารถที่จะกรองสารเคมีและสารพิษได้ด้วยค่ะ ไม่ได้กรองแค่ฝุ่นเพียงอย่างเดียว ซึ่งปัจจุบันนะคะ PM 2.5 เนี่ยมันไม่ใช่ฝุ่นธรรมดา แต่ว่ามันมีโลหะหนัก แล้วก็มีสารพิษสารก่อมะเร็งที่อยู่ในตัว PM 2.5 นี่ด้วย และที่สำคัญ PM 2.5 ขนาดเล็กกว่า 2.5 ไมครอนนะคะ ซึ่งหมายความว่าขนาด 2.5 ไมครอนเนี่ยสามารถที่จะผ่านเข้าไปแล้วก็ซึมลงไปในเลือดเราได้ ข้อดีของตัวนี้ค่ะ หน้ากว้างของมันเนี่ยสามารถที่จะเก็บฝุ่นเข้าไปตลอดเส้นทางนี้เลยค่ะ แล้วก็ให้ลมดีๆเป่าออกจากทางข้างหลัง ตรงนี้จะเห็นว่าจอเป็นสีแดงนะคะ เพราะว่าพวกเราเนี่ยมาอยู่ใกล้ๆ มันมีฝุ่น เซ็นเซอร์มันก็จะจับได้แบบเร็วมากๆ เดี๋ยวมาเปิดให้ดูกันดีกว่าค่ะว่าข้างหน้าเนี่ยสามารถที่จะรับฝุ่นได้ขนาดไหน กล้าท้าเลยค่ะว่าแผ่นกรองของ atmospheresky เนี่ยใหญ่ที่สุดและรับฝุ่นได้เยอะที่สุด คือตรงนี้เป็นที่กรองหยาบนะคะ ตัวนี้ค่ะไม่ต้องซื้อใหม่ไม่ต้องเปลี่ยน เพราะว่าเราสามารถถอดล้างได้ นี่นะคะ สามารถที่จะถอดล้างได้ ส่วนชั้นต่อไปค่ะ จะเป็นกรองฝุ่นละเอียดนะคะ ซึ่งชั้นตรงนี้ค่ะ ตรงนี้เป็น Better HEPA ซึ่งดีกว่า HEPA ทั่วไปถึง 125 เท่า และความยาวของ HEPA ตรงนี้ค่ะ ยาวถึง 9.6 เมตร ถ้านึกไม่ออกนึกถึงตึก 3 ชั้นค่ะ ยาวมากๆ สามารถกรองเชื้อโรคแบคทีเรียไรฝุ่นได้ถึง 327 ชนิด ระยะการใช้งานนานมากๆ 3-5 ปีเปลี่ยนทีค่ะ ต่อไปเป็นไส้กรองในสุดนะคะ ก็คือเป็นไส้กรองกลิ่นค่ะ หรือว่าไส้กรองถ่านนะคะ ตัวนี้ก็จะดูดซับทั้งกลิ่นแล้วก็สารเคมี ในนี้เป็นถ่านเนื้อผิวสัมผัส 5 ล้านตารางเมตร จะเห็นว่าหน้ากว้างมากเลยใช่ไหมคะ เพราะฉะนั้นซึมซับได้มาก อายุการใช้งานก็นานเช่นกันค่ะ
ทีนี้มาดูที่หน้าจอกันบ้างนะคะ ตรงนี้จะเป็นระบบสัมผัสทั้งหมดนะคะ โดยที่ตรงนี้ก็จะบอกปริมาณไส้กรองนะคะ ว่ายังเขียวอยู่ ส่วนตรงนี้ก็จะบอกปริมาณฝุ่นค่ะ ถ้าแดงก็คือฝุ่นเยอะมากๆเลยนะคะ ส่วนตรงนี้ก็จะเป็นแรงลมค่ะ ซึ่งตรงนี้ก็จะเป็นระบบสัมผัสสามารถต่อกับแอปพลิเคชันได้ด้วยนะคะ เวลาที่อยู่นอกบ้านสามารถเปิดเครื่องก่อนที่จะเข้าบ้านได้เลยค่ะ